สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่อง A สายวาร์ปครับกับ A คนเดิม โดยในครั้งนี้นะครับ A จะพามางาน Unfolding Bangkok นะครับ หรือเปิดประสบการณ์ใหม่กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งงานนี้มีทั้งหมด 3 ธีมด้วยกัน งานนี้นะครับประกอบไปด้วย 3 ธีมหลักๆ คือ 1. Hidden Temple นะครับหรือท่องวัดลับ 2 คือ LivingOldBuilding นะครับ ย้อนรอยอาคารประวัติศาสตร์ 3 คือ Greeting Benjakitti หรือเที่ยวสวนป่ากลางเมือง โดยที่ A พามาที่หัวลำโพงนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของธีม LivingOldBuilding นะครับ ซึ่งเขาจัดก่อนหน้านี้มีทั้งหมด 4 จุดนะครับ 1 คือการประปาแม้นศรี 2 คือหอประติมากรรมต้นแบบนะครับ อันดับที่ 3 คือที่นี่นะครับ สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ และอนาคตจะมีจัดที่ที่ 4 นะครับ ก็คือวังกรมพระสมมุติอมรพันธ์นะครับ จุดประสงค์นะครับเป็นการอนุรักษ์และนำเสนอประวัติศาสตร์ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ผ่านความสวยงามและเรื่องราวของอาคารเก่าหลาย ๆ แห่งนะครับสำหรับครั้งนี้ก็คือสถานีรถไฟหัวลำโพง ซึ่งจริง ๆ จะชื่อสถานีรถไฟกรุงเทพนั่นเองครับ โดยในงานที่จัดที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ยจะมีระหว่างวันที่ 18 ถึง 26 มีนาคมนะครับ เริ่มจากมีการจัดแสดงไฟนะครับในจุดต่างๆ อย่างเช่น อันนี้ก็คือด้านหน้าสถานีหัวลำโพงนะครับ ซึ่งจะมีการแสดงตั้งแต่ตอน 19 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยในงานนี้นะครับก็จะมีเวทีนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยจะมีการจัดแสดงดนตรีและกิจกรรมต่างๆนะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์โดยเฉพาะวันที่ 25-26 ที่จะถึงเนี่ยจะเป็นเสาร์ที่สุดท้ายแล้ว เชื่อว่าจะต้องมีกิจกรรมอะไรมากมายแน่นอน นอกจากด้านหน้านะครับที่มีการจัดแสดงไฟนะครับ ตั้งแต่ 19 นาฬิกาเนี่ยในส่วนของอาคารด้านในก็มีการจัดไฟนะครับ ซึ่งสามารถมาถ่ายรูปกันได้ตั้งแต่ 10 โมงนะครับในแต่ละวัน มีการจัดแสดงไฟนะครับในแต่ละจุดที่แตกต่างกันนะเพื่อจะสื่อถึงความรู้สึกและเรื่องราว ของสถานที่อาคารนั้นๆนะครับ โดยที่ในหัวลำโพงเนี่ยมีการจัดแสดงไฟทั้งนอกอาคาร ส่วนอาคารแล้วก็ในส่วนของชานชาลาด้วยเช่นกันครับ ในงานนี้ครับนอกจากมีการจัดแสดงไฟในจุดต่างๆนะครับซึ่งเป็นเหมือนงานศิลปะแล้วเนี่ยก็ยังมีการนำเสนอนะครับหัวรถจักรไอน้ำซึ่งยังใช้งานนะครับที่มีอายุมากที่สุด2ขบวนน่ะ มาจัดแสดงให้สำหรับคนที่สนใจในครั้งนี้ด้วย โดยในงานนี้นะครับไม่ได้มีเพียงแค่จัดไฟและให้เรามาถ่ายรูปสวยๆนะครับ มีการจัดกรุ๊ปทัวร์ให้ความรู้ด้วยนะครับ ทุกๆชั่วโมง เริ่มตั้งแต่ประมาณ 17 นาฬิกาสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถมารวมตัวกันได้บริเวณโถงอาคารนะครับ ต้องบอกเลยว่า ได้รับความรู้และเกร็ดประวัติศาสตร์ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับตัวสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงแห่งนี้นะครับ
กลับสอง แต่พอมันเกิด เราอาจจะดูว่าตัวอาคารโรงแรมนั้นมันเป็นเนื้อเดียวกันกับสถานีนะครับ เหตุผลในการมีโรงแรมรถไฟนั้น เนื่องจากว่ารถไฟในอดีตไม่ได้วิ่งข้ามคืน มันจะวิ่งแค่เฉพาะเวลากลางวันเท่านั้น นั่นเป็นเพราะว่ารถจักรไอน้ำเนี่ยไม่ได้มีพละกำลังและความเร็วมากพอที่จะทำให้เราแบบถึงเชียงใหม่ภายใน 12 ชั่วโมงเหมือนปัจจุบัน หรือว่าถึงหาดใหญ่ภายใน 16 ชั่วโมง ยินดีต้อนรับกับผู้จัดการโรงแรมที่มีชีวิตอยู่ในยุคนั้นนะครับ มาต้อนรับทุกคนด้วยตัวเอง
ขอต้อนรับเข้าสู่โรงแรมราชธานีนะครับ โรงแรมรถไฟนะครับในอดีต
วันนั้นอยู่ในสถานะเลิกใช้งานในด้านเชิงพาณิชย์ แต่ทำหน้าที่เป็นดาราท่านหนึ่งครับ เข้าฉากถ่ายหนัง เข้าฉากงานแสงสีสะพานข้ามแม่น้ำแควและเอามาโชว์ตัวให้ทุกคนดูในวันนี้ถามว่ายังวิ่งได้ไหมยังวิ่งได้ครับแต่ใน
<laughs> เชิญได้นะครับสำหรับคนที่สนใจนี่เป็นเพียงแค่บรรยากาศบางส่วนสำหรับกรุ๊ปทัวร์ที่เขาจัดทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นใช้เวลาไม่นานครับ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงสำหรับความรู้และเกร็ดประวัติศาสตร์เกี่ยวกับรถไฟและสถานีรถไฟหัวลำโพง เชิญชวนนะครับสำหรับใครที่สนใจมากันได้นะครับอ่ะคราวนี้เราไปเดินดูบรรยากาศและความสวยงามของชานชาลาของสถานีรถไฟในงาน Unfolding Bangkok กันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับกับภาพบรรยากาศบางส่วนของงาน Unfolding Bangkok ที่จัดขึ้นที่สถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพนะครับ อย่าลืมนะครับงานนี้มีถึงแค่วันอาทิตย์ที่ 26 มีนานี้เท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่แสดงไฟที่ด้านหน้าอาคารนะครับ ไงก็ ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ากับช่อง A สายwarpนะครับ ครั้งนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เข้าไปดูข้างในก่อน เดินออกมา